รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
คุณรู้ไหมว่าคุณสามารถเพิ่มระดับความสุขของตัวเองได้ และฉันก็สามารถเพิ่มระดับความสุขของฉันได้ เพียงแค่เรียนรู้ที่จะจดจ่อกับสิ่งที่เรามี แทนที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราไม่มี คืนนี้ฉันอยากจะพูดถึงเรื่อง ความผิดหวัง จากความคาดหวังในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง ฉันอยากให้คุณลองคิดดูว่ามันหมายความว่ายังไง เพราะฉันบอกทุกคนเสมอว่าจงมีความหวังเต็มเปี่ยม หมายถึงการคาดหวังว่าพระเจ้าจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณ คือฉันเองก็ฝัน ฉันมีนิมิตที่ยิ่งใหญ่ คาดหวังว่าพระเจ้าจะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่เรากำลังทำให้ตัวเองต้องพบกับความผิดหวัง เวลาที่เราเชื่อในสิ่งที่แม้แต่พระคัมภีร์ก็ไม่ได้บอกไว้ <laughs> ว่าเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นจริง ฉันเจอ10อย่างซึ่งฉันแน่ใจว่าต้องมีมากกว่านี้ แต่ฉันคิดจริงๆว่าหลายๆครั้ง ถ้าคุณเปิดใจรับฟังจริงๆ ว่าไม่ใช่คนอื่นหรอกที่ทำให้เราไม่มีความสุข แต่คือสิ่งที่เราคาดหวังจากคนเหล่านั้นต่างหาก ฉันเคยคาดหวังว่าเดฟต้องทำให้ฉันมีความสุขตลอดเวลา หลังจากผ่านไปหลายปี พระเจ้าก็ถามฉันว่าเจ้าจะเลิกพยายามให้เดฟรับผิดชอบความสุขของเจ้าได้หรือยัง ขอร้องล่ะ อาจจะมีบางคนเป็นอย่างนั้นอยู่ คุณคิดว่า คุณโกรธเพราะคนที่คุณกำลังคบหาไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขตลอดเวลา แต่บางทีคุณอาจจะต้องรับผิดชอบต่อความสุขของตัวเอง และเลือกที่จะมีความสุขในพระเจ้า เราต้องรับผิดชอบเรื่องของเราเอง ฉะนั้นมันเหมือนยกภาระก้อนใหญ่ออกจากเดฟตอนที่ฉันเลิกพึ่งพาเขา หรือมีบางคนคาดหวังว่าคนอื่นจะต้องทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองตลอดเวลา รู้ไหมว่าแบบนั้นจะทำให้คนอื่นเหนื่อยจนหมดแรง คือเวลาที่คุณพึ่งพาพวกเขาตลอด เพื่อให้คุณมีกำลังใจเดินหน้าปรับปรุง รู้สึกโอเคกับตัวเอง สุดท้ายคุณจะทำให้คนอื่นเหนื่อยหน่ายจนไม่อยากมีความสัมพันธ์กับคุณอีกต่อไปดังนั้นเมื่อคุณรู้ว่าคุณเป็นใครในพระคริสต์และคุณรู้สึกดีกับตัวเองแล้ว คุณก็จะไม่โยนภาระให้เป็นหน้าที่ของคนอื่น นั่นจะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแรงและสมบูรณ์ ฉันมีคำแนะนำนิดหน่อย เวลาที่ทุกอย่างราบรื่นด้วยดี เราก็ยังไม่ได้ใช้ชีวิตจริงๆ แต่การเผชิญหน้ากับความจริงจะช่วยให้เราพร้อมรับมือกับชีวิตจริง แม้ว่าฉันจะเชื่อในการมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่เราก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตจริงด้วย มีช่วงเวลาที่เรามีความสุขเวลาที่ทุกอย่างขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุด แต่เราทุกคนรู้ดีว่าชีวิตเราส่วนใหญ่ คือชีวิตประจำวันที่แสนจะธรรมดา ใช่ไหม พอฉันลองคิดดูฉันว่าน่าสนใจมาก คือเราอยากกระตือรือร้นตลอดเวลา เราอยากตื่นเต้นตลอดเวลา แต่ฉันเคยได้ยินคนพูด ฉันรู้สึกว่าอย่างเช่น ระหว่างวันคริสต์มาสกับวันหยุดปีใหม่ เป็นช่วงเวลาที่หลายอย่างไม่เหมือนเดิม และคนส่วนใหญ่จะพูดว่า ฉันจะดีใจมากถ้าได้กลับไปหากิจวัตรประจำวันของฉัน ดังนั้นจริงๆแล้ว เราชอบชีวิตประจำวันปกติของเรา แต่เราก็ต้องการสิ่งที่ฉันเรียกว่ารสชาติชีวิต เรื่องพิเศษเล็กๆเป็นระยะระยะ งานเลี้ยงวันเกิดชุดใหม่ วันหยุดพักผ่อน เราต้องการสิ่งเหล่านั้นเพื่อเขย่าและสร้างความแตกต่าง แต่พูดตามตรงชีวิตส่วนใหญ่มีแค่ตื่นแล้วก็นอน ตื่นแล้วก็นอน ตื่นแล้วก็นอน ไปทำงาน ทำความสะอาดบ้าน เห็นคนมาทำสกปรกก็ต้องทำความสะอาดใหม่ ไปโบสถ์กลับบ้าน ไปร้านขายของชำ กินข้าว ทำความสะอาด ใช่ไหม เกือบทุกวันเป็นแค่ ดังนั้น ฉันคิดว่ามันเป็นเกมที่น่าเล่นมากกับมารซาตาน ที่จะเห็นว่ามันพยายามทำให้คุณไม่มีความสุข แต่คุณไม่ยอมเล่นตามเกมของมันเพราะยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้น มันไม่อยากให้เรามีความสุข ถ้าโลกนี้เต็มไปด้วยคริสเตียนที่มีความสุข ก็คงมีคนจำนวนมากอยากเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน อาเมน ยอห์นบทที่10ข้อ10 ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักฆ่าและทำลาย พระเยซูตรัสว่าเรามาเพื่อพวกเขาจะได้มีความสุขกับชีวิต ไม่ใช่แค่มีชีวิตนะ แต่มีความสุขกับชีวิตด้วย นั่นหมายความว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะมีความสุข กับชีวิตประจำวันที่แสนจะธรรมดา ทำความสะอาดบ้าน ซักผ้า เปลี่ยนน้ำมันรถ ขับรถบนถนน จริงๆแล้วเมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ถูกต้องและลึกซึ้งกับพระเจ้าแล้ว คุณก็จะมีความสุข นั่นคือความสุขในพระเจ้า เราแค่ต้องเข้าใจว่าทุกๆวันจะไม่ใช่วันที่น่าตื่นเต้น อาจจะเป็นวันที่ดี แต่อาจจะไม่ใช่วันที่น่าตื่นเต้น พูดตามตรง แม้แต่คนที่ไปโบสถ์วันนี้ ฉันไม่ได้ตัดสินใครทั้งสิ้น แต่คนที่ทำหน้าที่บนนี้จะรู้สึกว่าหลายครั้ง ผู้คนคาดหวังว่าจะได้รับความบันเทิงเวลาไปโบสถ์ ซึ่งคุณรู้ไหม มันห่างไกลมาก จากสิ่งที่เราควรรู้สึก เวลามาโบสถ์ และ คนที่นี่ตั้งแต่ทีมนมัสการนักเทศน์ จนถึงฝ่ายมีเดียไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนเราไม่ควรรู้สึกว่าเราต้องให้ความบันเทิงกับคุณ เรามาที่นี่เพื่อบอกถึงสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณสิ่งที่จะทำให้คุณเป็นอิสระและช่วยให้คุณผ่านสัปดาห์หน้าไปได้ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าอาเมน ชีวิตคุณเป็นชีวิตเดียวที่คุณมี <laughs> การเกลียดชีวิตตัวเองไม่ได้ช่วยให้คุณได้ชีวิตแบบใหม่ เลิกวิ่งหนี จากสิ่งที่คุณเป็น เรียนรู้ที่จะโอบกอดสิ่งเหล่านี้และมีความสุขกับจุดที่คุณอยู่ตอนนี้ พระคัมภีร์ 2-3 ข้อเกี่ยวกับความพอใจ เปาโลเขียนถึงทิโมธีว่าการอยู่ในทางพระเจ้าพร้อมกับมีความพอใจก็เป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวง เพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรเข้ามาในโลกเช่นไรเราก็เอาอะไรออกไปจากโลกไม่ได้เช่นกันเอาละเราอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้แล้วก็เอาอย่างนี้ฉันอยากจะอธิบายเพิ่มสักหน่อย รู้ไหมคุณเกิดมาบนโลกนี้แบบเปลือยเปล่า และไม่นานเขาก็จะเอาผ้าห่มเล็กๆห่อคุณไว้หรือไม่ก็หาชุดเล็กๆให้คุณ ลูกชายคนเล็กของฉัน เกิดก่อนวันคริสต์มาสอีฟไม่กี่ชั่วโมงเขาก็เลยใส่ชุดซานตาคลอสสีแดงให้เขา มีหมวกด้วย และเพราะฉะนั้นคุณเกิดมาแบบไม่มีอะไรติดตัวมาเลยหลังจากนั้นไม่นานก็มีคนเอาของมาให้คุณเอาชุดให้คุณเมื่อคุณจากโลกนี้ไปก็จะมีคนสวมชุดให้คุณ อาจจะเป็นชุดโปรดของคุณแต่ ทุกอย่างที่คุณสวมจะไม่ได้ไปกับคุณด้วย ไม่เลยสักชิ้นคุณลองคิดดูสิฉันสงสัยว่ามีกี่คนที่ได้ทำลายความสัมพันธ์ <laughs> เพราะพวกเขายุ่งอยู่กับการหาเงินมากขึ้น และหลายครั้ง คุณจะได้ยินพ่อพูดว่าพ่อแค่พ่อทำเพื่อครอบครัว พ่ออยากให้พวกเธอมีทุกอย่างพอลูกๆโตขึ้นก็ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับพ่อแม่เลยเพราะสิ่งที่ลูกๆต้องการจริงๆก็คือพ่อแม่ พวกเขาต้องการเวลาหลักๆพวกเขาไม่ได้ต้องการเงินของพ่อแม่เลย พวกคุณส่วนใหญ่คงรู้ว่าทอมมี่บาร์เน็ตคือใครเขาเดินทางเป็นผู้เผยแพร่ศาสนาและงานยุ่งมากตลอดชีวิตของเขาแต่ตอนนี้ลูกชายของเขาทั้งคู่คนหนึ่งบริหารงานที่ Dream Center ในฟีนิกซ์อีกคนหนึ่งเป็นผู้บริหารที่ Dream Center ในลอสแอนเจลิส ทั้งหมดทำงานพันธกิจและเป็นครอบครัวที่เยี่ยมมากแต่ลูกๆของเขาบอกเราว่าไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้ถ้าพวกเขามีนัดแข่งฟุตบอลหรือบาสเกตบอลหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะบินจากครึ่งโลกเพื่อมาดูการแข่งขันแล้วก็บินกลับ เพื่อจะไปทำงานต่อและนั่นคือสิ่งที่สร้างความสัมพันธ์ มันคือเวลาฉันบอกได้เลยว่าสำหรับฉันการให้เงินง่ายกว่าการให้เวลาเยอะ พวกเราคือฉันอ่านเจอเมื่อวันก่อนพวกเราคือคนอเมริกันที่เป็นชนชาติที่งานยุ่งที่สุดในโลก ฉันแค่อยากจะใช้เวลาสักครู่ที่จะลงรายละเอียด ให้คุณลองคิดดูว่า คุณกำลังทำอะไรอยู่ นึกออกไหมคุณอาจจะ ทำงานหนักขึ้นไม่ใส่ใจกับความสัมพันธ์เพื่อจะได้มีเงินเพิ่มขึ้นนิดหน่อยมีบ้านหลังใหญ่ขึ้นมีรถที่ดีขึ้นมีเสื้อผ้าเพิ่มขึ้นรองเท้าเพิ่มขึ้นอะไรก็แล้วแต่ซึ่งก็ไม่เป็นไรเลยฉันไม่ได้บอกว่าเราไม่ควรมีความสุขกับสิ่งของรู้ไหมฉันชอบสิ่งของแต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับฉันก็คือ ยิ่งฉันอายุมากขึ้น ของที่มากขึ้นกลับรบกวนจิตใจฉัน ฉันก็แค่คิดว่า ฉันจะเขียนหนังสือ เรื่องการมีอายุอย่างสง่างาม และ ฉันตั้งชื่อว่ามีอายุอย่างไม่แก่ เพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำตัวแก่แต่เราทุกคนจะอายุมากขึ้นฉันบอกเลยว่าเมื่อไหร่ที่คุณอายุเท่าฉัน ซึ่งฉันก็ไม่ได้จะเก็บเป็นความลับหรอกฉัน75แล้วแต่เมื่อไหร่ที่คุณอายุเท่าฉันตอนนี้ ถ้าคุณอายุเท่าฉันตอนนี้คุณจะได้เรียนรู้อะไรเยอะเลยแหละ จากประสบการณ์ คุณจะได้เรียนรู้ว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญ และฉันบอกคุณได้เลยว่า ความสัมพันธ์ที่ดีที่งดงามโดยเฉพาะกับครอบครัวของคุณ เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดที่คุณมีและคุณจะไม่ให้อะไรสำคัญไปกว่าการรักษาสิ่งนั้นให้ดี อาเมนไหมฉะนั้นคุณไม่ได้เอาอะไรมาด้วย และคุณจะเอาอะไรติดตัวไปไม่ได้เหมือนกันฉันรู้ชาวอียิปต์จะฝังคนของเขาพร้อมกับสิ่งของมากมายในโลงศพแต่หลังจากตายแล้วไม่มีใครสนใจหรอก เอาละ ในฟิลิปปีบทที่4ข้อ11ถึง13เปาโลกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ได้พูดเนื่องจากความขัดสน เพราะข้าพเจ้าเรียนรู้ทุกคนพูดพร้อมกันเรียนรู้ฟังตรงนี้นะที่จะพอใจในสภาพที่เป็นอยู่ฉันดีใจมากที่เปาโลบอกว่าเขาเรียนรู้สิ่งต่างๆ เขาไม่ได้รู้ทุกอย่าง ตอนเขาเริ่มต้นและฉันสงสัยว่าเขาใช้วิธีการไหนเรียนรู้ที่จะพอใจหลังจากนั้นเขาบอกว่าข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าแต่บางครั้งเราตีความพระคัมภีร์ผิดไปจากบริบทเดิมทำให้คนรู้สึกว่าเขาทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากทำนั่นไม่ใช่สิ่งที่พระคัมภีร์หมายถึงเขาบอกว่าเขาอาจจะขาดแคลนหรือเขาอาจจะอุดมสมบูรณ์และเขาพอใจไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าดังนั้นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำคือพึ่งพาในฤทธิเดชของพระองค์ที่เราจะเป็นเหมือนเดิม ไม่ว่าสถานการณ์ของเราจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และนั่นคือความเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณที่จะเป็นเหมือนเดิม อ่อนหวานมีความรัก มีความสุข <laughs> ฉันจะไปคุยกับฟากโน้นดีกว่าพวกคุณไม่หือไม่อือเลยอะ ใช่ไหมมีใครคิดว่าความมั่นคงควรจะเป็นเป้าหมายของเราบ้าง คุณรู้ไหมฉันถูกทดสอบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองฉันไม่ผ่านต้องสอบใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ นั่นควรจะเป็นเป้าหมายของเราเพราะจริงๆแล้วมารซาตานมันไม่ได้สนใจของของคุณเลยมันแค่อยากทำให้คุณอารมณ์เสียเพราะเวลาเราอารมณ์เสียเราจะพูดอะไรที่ไม่ได้หมายความอย่างนั้นเราตัดสินใจผิดๆที่ทำให้คนที่เห็นเสียใจแล้วเราก็ต้องมานั่งเสียใจทีหลังที่ทำตัวแบบนั้นดังนั้นฉันอยากจะชวนคุณมาเล่นเกมที่ฉันกำลังเล่นอยู่แล้วดูว่าคุณจะทำให้มารซาตานประสาทเสียได้กี่ครั้งด้วยการรักษาตัวเองให้มั่นคง คุณรู้ไหมเดฟมักจะพูดอะไรเสมอ เวลาที่มีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นเขาจะพูดว่า ซาตานผมไม่สนใจหรอกนะ ยกตัวอย่างเช่นเรามีสนามหญ้าที่บ้านที่มีประตูไฟฟ้าเล็กๆที่จะปิดลงมาเวลาที่คุณจอดรถ แล้วเรามีปัญหากับประตูไฟฟ้าเราก็เลยต้องซ่อมประตูไฟฟ้า ซึ่งค่าใช้จ่ายก็สูงมากแล้วบังเอิญเขาต่ออะไรผิดพลาดสักอย่างทีนี้พอเดฟขับรถเข้ามาได้แค่ครึ่งคันประตูก็ปิดลงมาโดนรถเขา ก็เลยทำให้รถของเขาฟากหนึ่งเป็นรอยยาวๆแล้วเราก็ ต้องจ่ายค่าซ่อมเองและค่าซ่อมก็ไม่ได้ถูกเลยซึ่งคุณเลือกได้ว่า จะโมโหสุดๆหรือคุณจะพูดว่ารู้ไหมมารซาตานฉันไม่โมโหหรอกนะ เพราะอะไรรู้ไหมสุดท้ายแล้ว เขาก็ต้องเอาไปซ่อมอยู่ดีแล้วก็ต้องจ่ายค่าซ่อมตามความเสียหายที่เกิดขึ้น ดังนั้นการรู้สึกแย่หรือการโมโหไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตของเราเลยสักนิดมีแต่จะทำให้เราเป็นทุกข์เอางี้ถ้าคุณอยากให้ปี 2019 ของคุณเป็นปีที่ยอดเยี่ยมมากๆให้เราตัดสินใจเลยว่าจะเลิกรู้สึกแย่กับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นให้เราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้นแล้วตระหนักว่าไม่มีชีวิตไหนที่สมบูรณ์แบบไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบไม่มีคริสตจักรไหนที่สมบูรณ์แบบไม่มีงานไหนที่สมบูรณ์แบบไม่มีเพื่อนคนไหนสมบูรณ์แบบไม่ว่าคุณจะแต่งงานกี่ครั้งก็ไม่มีคนไหนสมบูรณ์แบบถึงคุณจะเลิกกับคนปัจจุบันและไปแต่งงานใหม่คนใหม่คุณก็ต้องเจอปัญหาใหม่อยู่ดี ถ้าคุณเจอคนที่อาจผ่านประสบการณ์มาแล้วก็รักษาเขาไว้ให้ดี รักษาไว้ให้ดีนะ อาเมน ฉันคิดว่า เปาโลระหว่างที่เขาใช้ชีวิต มีบางอย่างที่เปลี่ยนมุมมองเขา เขาตัดสินใจที่จะมองสิ่งต่างๆรอบตัว แตกต่างจากเดิมเล็กน้อย เพราะฉะนั้นถ้ามีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นทำไมเราไม่มองว่าก็แค่มารซาตานพยายามทำให้ฉันเสียใจ พูดตามฉันได้ไหมก็แค่มารซาตานพยายามทำให้ฉันเสียใจ เคยเป็นมาแล้ว เคยทำมาแล้ว ไม่เอาแล้ว ขอบคุณ ฉันจะไม่ยอมเสียสันติสุขและความชื่นชมยินดี ก่อนการนมัสการมีคนพูดถึงเรื่องการรักษาสันติสุขเอาไว้ เพราะการโมโหไม่ได้ช่วยอะไรเลย ตัวอย่างจากเรื่องของฉันเองเมื่อนานมาแล้ว ฉันหมายถึง 30 ปีที่แล้ว ช่วงแรกที่ฉันเริ่ม เรียนรู้หลักการนี้ คือทุกครั้งที่มีอะไรไม่ถูกใจ ฉันก็จะอารมณ์เสีย และฉันไม่ใช่ประเภทที่จะอารมณ์เสียแบบเงียบๆซะด้วย ฉันไม่ได้เป็นคนประเภทที่เก็บไว้ข้างในลึกๆ เก็บไว้กับตัวเอง ถ้าฉันไม่พอใจ ทั้งบ้านก็จะรู้ว่าฉันไม่พอใจ และเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนสมัยที่เรายังทานอาหารเย็นด้วยกันทุกคืน ดังนั้น มื้อเย็นจึงเป็นเรื่องใหญ่ ฉันใช้เวลาทำอาหารนานมาก เดฟจะกลับจากที่ทำงานประมาณ 5:30 เราจะกินอาหารประมาณ 5:45 คือเรามีลูก 4 คน มีเดฟกับฉันนั่งรอบๆโต๊ะ คุณวางอาหารบนโต๊ะ คุณเตรียมอาหารวุ่นวายทุกอย่างพร้อม ฉันไม่รู้นะเดี๋ยวนี้ยังจะมีอยู่หรือเปล่า แต่โต๊ะสมัยนั้น จะแยกออกจากกันได้ ซึ่งมันจะมีรอยแยกตรงกลางที่คุณเปิดได้ แล้วคุณก็เอาแผ่นไม้วางตรงกลาง เพื่อให้โต๊ะกว้างขึ้น แล้ว คืออย่างนี้ ทุกๆคืน คือแทบทุกคืนเวลาทานมื้อค่ำจะต้องมีใครสักคนทำบางอย่างหก สิ่งที่เป็นน้ำ แล้วที่ต้องระวังที่สุด คือเราต้องเช็ดให้ทันก่อนที่มันจะไหลลงไปที่รอยต่อของโต๊ะ เพราะเราทุกคนรู้ว่าในรอยแยกนั้นมันมีของอยู่ คุณเข้าใจใช่ไหม ของอะ ทีนี้ ฉันก็จะ โอ้ย ขอร้องเถอะ เราจะกินข้าวกันดีๆสักครั้งแบบที่ไม่มีใครสร้างปัญหาได้ไหมเนี่ย มีใครเห็นภาพบ้าง ใช่ไหม แล้วฉันก็ต้องรีบเช็ดให้ทัน ถ้าเช็ดไม่ทัน ฉันก็ต้องคลานไปใต้โต๊ะ รีบเช็ดขาโต๊ะที่มันไหลลงมา ในขณะลูกๆก็เตะหัวฉันบ้างร้องไห้บ้าง นึกออกไหม <laughs> คืนหนึ่งฉันได้ยินเสียงพระเจ้าตรัสกับฉันเรียบๆว่าจอยซ์เจ้าต้องฝึกปล่อยตัวตามสถานการณ์บ้าง เพราะถึงจะโวยวายแค่ไหนก็ไม่ได้ทำให้นมไหลกลับขึ้นไปที่ขาโต๊ะ ข้ามโต๊ะกลับไปแล้วไหลไปอยู่ในแก้วได้ ทำไมเจ้าไม่เก็บกวาดไปเงียบๆรักษาสันติสุขไว้แล้วกินข้าวแบบมีความสุขล่ะ มีใครจะเอาวิธีนี้ไปใช้บ้าง คุณรู้ไหมว่าต้องใช้พลังมากแค่ไหนกับการโมโหขั้นรุนแรง มันเหมือนการทำงานยาว8ชั่วโมงเลยนะ คือจริงๆนะเวลาโกรธมากๆ แล้วพยายามสงบสติอารมณ์ แล้วก็ต้องมารู้สึกผิดที่ทำให้ตัวเองกลายเป็นคนโง่ เป็นสิ่งที่ต้องใช้พลังงานเยอะมาก ดังนั้นมุมมองเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ว่าเราต้องเจอเรื่องเลวร้ายแค่ไหนมันจะแย่ลงไปกว่านั้นได้เสมอ และสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือการขอบคุณพระเจ้าที่สิ่งต่างๆไม่ได้เลวร้ายไปกว่านี้ทั้งที่อาจจะเป็นได้แทนที่จะมานั่งเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งเพื่อนของฉันนั่งอยู่ในเรือนั่งเรือไปที่ไหนสักที่ตอนนั้นเธอนั่งเก้าอี้พับ ในเรือนั้นเธอก็กำลังอธิษฐาน ข้อพระคัมภีร์สดุดี91ขอทูตสวรรค์ปกป้องเธออะไรประมาณนั้นแล้วก็มีคลื่นลูกใหญ่ปะทะเรือทำให้เธอหงายหลังหัวกระแทกเธอพูดทันทีเลยว่าไม่เข้าใจเลยฉันกำลังอธิษฐานสดุดี91แท้ๆทำไมยังมีเรื่องให้เจ็บหัวจนได้พระเจ้าก็ตอบกลับมาเรียบๆเลยว่าเจ้ายังไม่ตายใช่ไหมล่ะ ไปต่อค่ะ คุณรู้ไหมบางคนอาจจะกลับบ้านไป แล้วเปลี่ยนชีวิตได้ทันที แค่คุณเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อสิ่งต่างๆ อาเมนรู้อะไรไหมคนส่วนใหญ่ที่หย่าร้าง พวกเขาหย่าร้างกันเพราะว่า พวกเขามัวแต่จดจ่อที่ ความผิดพลาดของคู่สมรส ทำให้ไม่เห็นข้อดีในตัวเขาที่เคยชอบ ที่ทำให้เลือกแต่งงานกับเขา ไม่เหรอคุณอยากให้ฉันพยายามอีกใช่ไหม <laughs> โอเคฉันเคยดูหนังเรื่องหนึ่ง <laughs> ชื่อว่า มันเกี่ยวกับโอกาสครั้งที่2 Second Chance Christmas หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้ละคืองี้ มีคู่รักแต่งงานกันแล้วก็มีความสุขมากๆมากๆมากๆเหลือเกินเขาคลั่งไคล้หลงไหลรักกันมากหลังจากนั้นประมาณปีที่4เธอก็ทนเขาไม่ไหวแล้วเขาไม่มีระเบียบเขาอย่างนั้นเขาอย่างนี้เขาไม่ทำนั่นเขาไม่ทำนี่แล้วระหว่างทางที่เธอเดินทางไปหาทนายด้านการหย่าร้าง เพื่อจะฟ้องหย่าทำเรื่องหย่าเธอก็ประสบอุบัติเหตุทำให้ความจำเสื่อม เธอจำสามีตัวเองไม่ได้ ดังนั้นจึงเหมือนกับการกลับไปเริ่มต้นใหม่ เรียนรู้สามีใหม่อีกครั้งและเธอมองว่าเขาเป็นผู้ชายที่ยอดเยี่ยมเธอชอบเขาเรื่องนั้นเธอชอบเขาเรื่องนี้เธอชอบที่เขาทำอย่างโน้นฉันรู้ว่าตอนจบเป็นยังไงนึกออกไหม คือฉันรู้ว่าสุดท้ายจะจบลงที่การที่เธอรู้ตัวว่าเธอจดจ่ออยู่กับเรื่องที่ไม่ชอบคุณรู้ไหมว่าคุณสามารถเพิ่มระดับความสุขของตัวเองได้ และฉันก็สามารถเพิ่มระดับความสุขของฉันได้เพียงแค่เรียนรู้ที่จะจดจ่อกับสิ่งที่เรามีแทนที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราไม่มี ฉันไม่รู้ว่าคุณคิดยังไง แต่ครั้งแรก ที่ฉัน ได้ฟังแนวคิดนี้ว่า มันคือความคาดหวังของเรานี่แหละ ที่ทำให้เราไม่มีความสุข มันเป็นสิ่งที่ช่วยฉันได้มากจริงๆ เพราะฉันได้เข้าใจแล้วว่าหลายครั้งเราคาดหวังให้คนอื่นทำบางอย่าง ทั้งที่มันไม่ได้อยู่ในหัวของเขาเลย บางอย่างที่คุณตัดสินใจเลือกทำ คุณจะไปคาดหวังว่าคนอื่นเขาจะทำเหมือนกันไม่ได้ เพราะนั่นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาใส่ใจเลยสักนิด และไม่มีประโยชน์เลยที่จะพยายามทำให้ใครสักคนเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตัวเขาเอง ฉันบอกว่าไม่มีประโยชน์เลยที่พยายามจะทำให้ใครสักคนเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตัวเขาเอง เพราะอย่างนี้คุณต้องจดจ่ออยู่กับเรื่องที่ทำให้คุณถูกใจตั้งแต่ตอนแรก <laughs> เดฟล้างจานแค่นี้ก็ลบเรื่องอื่นได้หมดแล้ว ถึงแม้เมื่อคืนเขาทำแก้วโปรดของฉันแตกนะ แต่เรื่องนี้ยังไม่จบหรอกนะ ทีนี้การพอใจไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แต่นี่คือความหมาย ในภาษากรีกที่อธิบายไว้ การพึงพอใจ ตอนที่เปาโลบอกว่าเขาพอใจ เขาเรียนรู้ที่จะพอใจ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เขาจะพอใจ ในพระคัมภีร์ฉบับขยายความ บอกว่าพอใจจนถึงจุดที่จะไม่อารมณ์เสียหรือถูกรบกวนใจ ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่เปลี่ยนอะไรเลย แน่นอนว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้แปลว่าคนอื่นจะไม่ทำผิด แต่สิ่งที่ฉันกำลังพูดถึงก็คือ เราควรฉลาดมากพอที่จะไม่ให้ตัวเองต้องเจอกับความเครียดมากเกินไป หรือไม่ให้เสียพลังมากเกินไป ด้วยการไม่ ลองดูซิว่า ไม่ว่ามารซาตาน จะจู่โจมเรามากแค่ไหน แต่เราจะยังมั่นคงอยู่ได้ ฉันคิดว่านี่เป็นเกมที่น่าสนุกที่สุด จัดมาเลยมารซาตานยังไงฉันก็จะไม่อารมณ์เสีย ชีวิตอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณต้องการเสมอไป แต่คุณยังมีความสุขได้ ทั้งหมดที่คุณต้องทำก็คือเลิกคิดถึงสิ่งที่คุณไม่มีและจดจ่อไปที่ความหวังที่คุณมีในพระคริสต์